การลงทุนเนี่ยในการไปซื้อตึกสกายไนน์เนี่ยนะคะไม่ได้ซื้อตรงๆไง
ครับ ซื้อผ่านกอง trust
ไม่ได้ตัดสินใจซื้อเองด้วยตัวเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยนอกจากการลงทุนที่ประชาชนจับตาเข้าไปที่กองทุนประกันสังคมแล้ว การเข้าไปซื้อหุ้นต่างๆเนี่ย
ปฏิเสธไม่ได้ว่ามีเงินสักประมาณ สองแสน กว่าล้านบาทของกองทุนประกันสังคมจากพอร์ต สอง ล้านล้านนะ เข้าไปซื้อหุ้นลงทุนอยู่ในตลาดหุ้นไทย ก็ บี ซี พี ครับ แต่มูลค่านี้ถือเป็นอันดับหนึ่งในช่วงหนึ่ง เพราะอะไร เพราะว่าจะบอกว่าเงินของประกันสังคมมันเยอะแค่ไหนอะ
ไม่นานมานี้เกิด Big Lot กับหุ้น บี ซี พี Big Lot นี้จากใครขายใครรับไป
และทีนี้คำถามคือใครที่จะถือหุ้นเกิน เก้าเปอร์เซ็นต์ ก่อนไปรับชมรบกวนกดไลค์กดแชร์ กดติดตามฐานเศรษฐกิจในทุกแพลตฟอร์มด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากพวกเรา ตามกันต่อกับปมการเข้าซื้อตึก SKYY9 Centre ของสำนักงานประกันสังคมนะครับ โดยกองทุนเข้าไปซื้อมาในราคา เจ็ดพัน ล้านบาท ย่อมเป็นที่น่าสงสัย แล้วก็น่าจับตามองว่าซื้อทำไมซื้อแล้วคุ้มหรือไม่อย่างไร
ใช่
โดยผู้ที่จะต้องแถลงเรื่องนี้ข้อมูลอยู่ในมือเขาครับ คือสำนักงานประกันสังคมนั่นแหละครับ ท่านเลขาก็ต้องออกมาชี้แจงถึงแม้ว่าการซื้อตึกนี้จะไม่ได้เกิดขึ้นในยุคของท่าน ซึ่งคุณมาลศรีใจรังสีเลขาคนปัจจุบันก็ออกมาชี้แจงแบบละเอียดยิบซื้อทำไมมีการคำนวณให้ด้วย
ค่ะ อันนี้ก็ถือว่าตอบกลับเร็วนะ เพราะสังคมเนี่ยตั้งคำถามนะคะ
อืม
คือต้องยอมว่ายอมรับว่าขณะนี้เนี่ย กองทุนประกันสังคมถูกจับตามองถึงการบริหารจัดการเงินในกองทุนค่ะ เพราะมันสุ่มเสี่ยงอยู่ว่ามันจะเพียงพอหรือเปล่ากับการทั้งจ่ายสวัสดิการให้ผู้ประกันตนจ่ายเงินบำนาญชราภาพและเดี๋ยวมีสูตรใหม่เดี๋ยวเราจะให้คุณผู้ชมได้เห็นกันด้วยนะคะในช่วงท้ายของเบรกนี้ เพราะฉะนั้นทุกบาททุกสตางค์ที่จ่ายออกไปแล้วบอกว่านั่นคือการลงทุน มันต้องมี return ที่คุ้มค่าคำถามก็คือว่าการไปซื้อตึกคุ้มไหม
อืม
return เป็นอย่างไร เมื่อวานนี้เลยค่ะการชี้แจงบอกว่าการลงทุนเนี่ย
อืม
ในการไปซื้อตึกสกายไนน์เนี่ยนะคะ
ครับ
ไม่ได้ซื้อตรงๆไง
ซื้อผ่านกอง trust
เพื่อกิจการร่วมลงทุน
เออ
ซึ่งเป็นหน่วยลงทุนที่ได้รับการดูแลตามกฎหมาย มีโครงสร้างการกำกับดูแลจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
นี่
อันดับแรกจะบอกว่าไม่ได้ตัดสินใจซื้อเองด้วยตัวเอง
แล้วก็ไม่ได้ตัดสินใจผิดกฎเออเพราะว่าดูแลโดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ถูกต้องตามกฎหมาย
ซึ่ง กองทรัสต์ก็มีกฎหมายดูแลอยู่ไง
เออไม่ผิด
ก็เป็นไปตามนั้นต่อมาค่ะ
ฉันจะไม่ได้ซื้อผิดเลย แล้วก็มีการประมูลประเมินมูลค่าทรัพย์สินจากผู้ประเมินอิสระสองราย ที่สองรายนี้ได้รับการรับรองจากกลต.ด้วยนะ
ตรงนี้ชี้แจงอะไร ตรงนี้ชี้แจงคำถามที่บอกว่า เอ๊ะ ตอนช่วงสถานการณ์ฟองสบู่เนี่ย ราคาตึกประเมินอยู่ประมาณ สามพัน ล้าน
อืม
ตอนไปซื้อซื้อ เจ็ดพัน ล้าน เอ๊ะ ราคามันบวมขึ้นไปผิดจากความควรจะเป็นหรือไม่ ในส่วนนี้ชี้แจงบอกก็อย่างน้อยๆเนี่ย ผู้ประเมินราคาอิสระสองรายมาประเมินตรงนี้
มีสองเจ้านะ Income Approach
ค่ะ
วิธีการพิจารณาจากรายได้พิจารณาได้ เจ็ดพันสามร้อย ล้าน
อืม
ส่วน Cost Approach หรือพิจารณาจากต้นทุนคือ แปดพัน ล้านเลยนะครับ
ค่ะ
และราคาที่สำนักงานประกันสังคมเข้าลงทุนจริงอยู่ที่ หกพันเก้าร้อย ล้าน ซึ่งต่ำกว่าราคาประเมินทั้ง Income Approach และ
อืม
Cost Approach Cost Approach นะครับ
อ่า
เออ นี่นี่คำคือคำชี้แจงนะครับ
ค่ะ
ทีนี้ สถานะการเช่าพื้นที่เอาปัจจุบันคุณมาราศีเปิดเผยออกมาเลยว่ามีอัตราการเช่าพื้นที่ที่มีสัญญาเช่าแล้วคือ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมด
อืม
ผู้เช่าที่เช่าพื้นที่แล้วคือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
อยู่ระหว่างทยอยเข้าอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
แหม
อยากรู้จริงๆว่าตอนซื้อมีกี่เปอร์เซ็นต์
ก็ ถ้าอ้างอิงตามคนเปิดเรื่องนะ
เปอร์เซ็นต์เดียว <laughs> ไม่มั่นใจนะครับ
น้อย เออประมาณนั้นนะคะ
นี่
ทีนี้คุ้มไม่คุ้ม ผลตอบแทนค่ะ ยิวที่ได้รับจากการลงทุนในครั้งนี้นะคะ ชี้แจงบอกว่าคาดการณ์ คาดการณ์ผลตอบแทนเอาเป็นเงินสดเลย Cash yield จะไม่ต่ำกว่า
นี่
ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่ออัตราการเช่าเนี่ยคงที่ ซึ่งคงที่ตรงนี้เนี่ยขอยึด
อ่า
สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะที่บอกว่ามีสัญญาแล้วเนี่ยนะคะ
ครับ
ตรงนี้ยังไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มของที่ดินแล้วก็อาคารในอนาคตด้วย
ใช่ อ่า capital gain ไงอืม
ถูกถูกต้อง ทีนี้พอถามว่าอะไรทำให้ตัดสินใจเลือกลงทุนด้วยการไปซื้อตึก ทำไมไม่เอาไปลงทุน อย่างอื่น เช่นซื้อกองทุนพันธบัตรอะไรต่อมีอะไรตั้งเยอะตั้งแยะ
ใช่ใช่
คำตอบแบบนี้ค่ะ เปรียบเทียบกับพันธบัตรรัฐบาลให้ดู
อายุ สิบ ปีที่ผลตอบแทนแค่ สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะ
อุ๊ยอันนี้ได้ห้า
อ้าวก็เยอะกว่าสิก็ลงทุนสกายไนน์ก็สูงกว่าในระยะยาวอยู่แล้วเพราะว่ามันมีมูลค่าที่ดินที่เพิ่มขึ้นด้วยในอนาคตนะ
ค่ะ
มูลค่าในอนาคตจะเพิ่มได้อีกเพราะเป็นที่ดินกรรมสิทธิ์แบบฟรีโฮและตั้งอยู่ใน New ซี บี ดี ที่แนวโน้มเติบโตสูงนี่ไงอย่างที่บอกไปตัวมูลค่ามันเติบโตขึ้นด้วยถ้าเป็นภาษาหุ้นก็ Capital Gain มันจะเพิ่มขึ้นมาอีกในอนาคต
อ่ะ
เอาไปถัวเฉลี่ยกับผลตอบแทนที่คาดว่าจะเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ ยังไงก็คุ้มกว่า
นี่คือคำอธิบาย
นี่ทีนี้ย้อนดูไทม์ไลน์กันหน่อยครับว่าแล้วคำอธิบายนี้เป็นคำอธิบายที่ออกมาจากปากของคุณมาราศีเลขาธิการประกันสังคมแต่ย้อนให้คุณผู้ชมดูหน่อยคือท่านไม่ได้เป็นคนตัดสินใจณวันนั้นอยู่แล้วนะครับ
นะคะ ค่ะ
ตึก ไอ ซี อี เป็นตึกร้างจากวิกฤตต้มยำกุ้ง
ค่ะ
ช่วงโควิด สิบเก้า ประเมินได้ สามพัน ล้านบาท
อืม
แล้วปี หกห้า กองทุนประกันสังคมเข้าไปซื้อตอน ไอ ซี อี เปลี่ยนชื่อเป็น สกายไนน์ มูลค่า เจ็ดพัน ล้านบาท หกพันเก้าร้อยล้าน
ซึ่งเมื่อสักครู่คุณมาราศีบอก หกพันเก้าร้อย
เออ
อ่ะก็บวมมานิดนึงนะคะ
เออก็ตรงนี้แหละที่ย้อนให้คุณผู้ชมได้ดูว่าทั้งหมดตรงนี้ถูกผ่านการตัดสินใจแบบมีเหตุมีผลตอนซื้อตึกเนี่ยตอนนั้นเนี่ยคุณสุชาติชมกลิ่นเป็นรัฐมนตรีแรงงานและเลขาธิการของทางด้านกองทุนประกันสังคมเนี่ยเป็นขั้นก่อนหน้านี้
ค่ะ
ทีนี้พอมาถึงปัจจุบันคุณอนุทินชาญวีรกูลในฐานะที่ท่านก็เป็นรองนายกที่กำกับดูแลท่านก็ตั้งคณะกรรมการเลยบอกเดี๋ยวสอบกันหน่อยปมซื้อตึกนี้
ไปนั่งกระทรวงมหาดไทย ค่ะ ใช่ ก็ในเมื่อสังคมเนี่ยมีการตั้งคำถามนะคะ ก็นำมาสู่คำสั่งล่าสุดของรองนายกที่ดูแล
อืม
นะ แต่ว่าตัวท่านน่ะนั่งมหาดไทย แต่ท่านเป็นรองนายกที่ดูแลไปถึงแรงงานด้วย
ใช่
ตั้งปลัดกระทรวงมหาดไทย
นี่คุณอัดอันสิทธิ์สัมพันธรัตน์นะครับเป็นประธานการสอบสวนข้อเท็จจริงซึ่งการสอบสวนข้อเท็จจริงในเรื่องของการซื้อตึกสกายไนน์พอตั้งคณะกรรมการขึ้นมาอีกคนหนึ่งที่ต้องเข้ามามีส่วนร่วมแล้วก็ต้องพูดคุยกันก็รัฐมนตรีแรงงานก็ต้องให้ข้อมูลอยู่แล้วคุณพิพัฒน์รัชกิจประการแล้วก็ย้อนกลับไปผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องคือทางด้านของ เอ่อตอนนี้เป็นรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์
คุณสุชาติ
คุณ คุณสุชาติชมกลิ่นอดีตรัฐมนตรีแรงงานที่เกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นในยุคที่ท่านเป็นรัฐมนตรีอยู่นะครับ
ค่ะ คุณอนุทิน
เอาล่ะคุณอนุทินบอกงี้
บอกว่าอะไรที่เป็นปัญหาเนี่ยก็ต้องไปสอบสวน เราไม่แทรกแซงก้าวก่าย ก็จะทำไปให้เกิดความเป็นธรรม อันนี้แค่สอบสวนข้อเท็จจริง ยังไม่มีการลงโทษ
อืม
เดี๋ยวพอทราบข้อเท็จจริง เห็นความผิดปกติ ก็ค่อยพิจารณาดำเนินการต่อไป ระยะเวลาใช้เท่าไหร่ คุณอนุทินบอกว่าระยะเวลาในการทำงานจะกี่วันเนี่ยก็เร็วที่สุดก็แล้วกัน โดยจะไม่มีการแทรกแซงหรือก้าวก่ายนะย้ำอีกครั้งเลยนะ
อืม
เพื่อป้องกันในเรื่องของความสับสน แล้วก็ให้เกิดความเป็นธรรม
นี่ก็คือสุดท้ายแล้ว คุณอนุทินตั้งชุดขึ้นมาไม่รู้จะเป็นปมร้าวในพรรคร่วมรัฐบาลอะไรต่อไปอีกไหมแต่ที่แน่ๆเรื่องนี้คุยกันแค่เรื่องตึก
อืม
เอาแค่ตึกก่อนแล้วกันนะครับทีนี้มาดูกันหน่อยคุณผู้ชมแล้วหลายๆท่านก็ถามว่าแล้วมันคุ้มค่าไหมแล้วไปซื้อที่อื่นไม่ดีกว่าเหรอ
ค่ะ
ฐานเศรษฐกิจไปเปิดมาให้
คือ เข้าใจนะคะว่า เอ๊ะ มันมองเห็นแหละ ยิวที่จะเป็นเงินสดเนี่ย อัตราผลตอบแทนได้เท่านั้นเท่านี้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็สูงกว่าไปซื้อพันธบัตรรัฐบาล แล้วก็ถ้าเกิดว่าอัตราคงที่อย่างที่บอกไปการเช่าคงที่ ห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
แต่ว่าทำไมต้องเป็นตึกนั้น
ใช่
ถ้าจะอยากจะลงทุนในเรื่องของอาคารสำนักงานให้เช่าเนี่ย มันมี location อื่นน่าสนใจกว่าหรือไม่ เราลองไปกางดูค่าเช่ากันหน่อย
อ่า มีอีกตั้งหลายตึกเนาะเปิดให้คุณผู้ชมค่อยๆดูกันไปแล้วกันสำรวจค่าเช่าพื้นที่สำนักงานต่างๆเราก็คัดมาที่เป็น
ค่ะ อืม
ซี บี ดี เพราะว่าทางด้านของคุณมาราศีบอกว่าพระรามเก้าเป็น New ซี บี ดี
ค่ะ
เราก็คัดมาสักหน่อยเอาสีลมไหม มหานครเซ็นเตอร์
แม่
ค่าเช่าพื้นที่นี่หกร้อยต่อตารางเมตรต่อเดือนนะ
ค่ะ
ขนาดพื้นที่เขาให้เริ่มตั้งแต่ห้าสิบสองตารางเมตรขึ้นไปตัวอย่างพื้นที่ห้าสิบสองตารางเมตรค่าเช่าก็จะเดือนละ สามหมื่นหนึ่งพัน อ่ะเดี๋ยวมาดูกัน
ค่ะ
เก็บไว้ในใจเริ่มต้น สามหมื่นหนึ่งพัน เอาละ ไปพญาไทกันหน่อยมหานครยิปซัม
พญาไทไหม อ่า ตรงนี้ค่าเช่าเนี่ย ห้าร้อยห้าสิบ บาทต่อตารางเมตรต่อเดือนค่ะ ก็ให้เช่าตั้งแต่ขั้นต่ำเนี่ย เจ็ดสิบ ตารางเมตร
เออ
ก็คูณไป
เออนะครับก็ประมาณ
หรือจะไปสาทรเลย
อ่าประมาณหลายหมื่นเหมือนกันนะอ่ะทีนี้ไปสาทรชาร์เตอร์สแควร์นะฮะอันนี้
ค่ะ
สามร้อยเจ็ดสิบสองจุดแปดสาม บาทต่อตารางเมตรต่อเดือน ขนาดพื้นที่เริ่มตั้งแต่หกสิบตารางเมตรค่าเช่าก็จะตกเดือนละ สองหมื่นสองพัน หกสิบตารางเมตรนี่ก็ไม่ใหญ่นะ
ค่ะ อืมออฟฟิศจริงๆใช้มากกว่านั้นอยู่แล้วนะคะ
อืม เดี๋ยวเอาตึกสูงใหญ่เลยที่เป็นตึกเขาเรียกว่า iconic หนึ่งของสาทรเลยนะ Empire Tower
อืม
ผมไปวิ่งประจำเลยเพราะเขาจะมีงานวิ่งทุกปี
ค่ะ
ประมาณเก้าร้อยบาทต่อตารางเมตรต่อเดือนนะครับก็ขนาดพื้นที่ เก้าสิบเก้าจุดห้าเก้า ตารางเมตรขึ้นไปค่าเช่าก็จะอยู่ที่สักเดือนละ
ค่ะ
แปดหมื่นเก้าพันหกร้อย บาทนี่คือถูกสุดนะเทียบกันเทียบกันนี่เออ
ยังไม่หมดนะคะ สกายไนน์เซ็นเตอร์
เมื่อกี้เป็นย่านสีลมสาทรใช่ไหม
จัดลำดับให้ได้ดู
อันนี้เอามารวมพระรามเก้าอันนี้ย่านพระรามเก้าเริ่มที่สกายไนน์เซ็นเตอร์ดีกว่า
อืม อืม นี่แหละ หกร้อย บาทต่อตารางเมตรต่อเดือนค่ะ แล้วเขาก็กำหนดพื้นที่ในการเช่าขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งร้อย เจ็ดสิบสี่ ตารางเมตร เพราะฉะนั้นค่าเช่าถ้าเท่านี้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ตารางเมตรต่อเดือนเนี่ย ประมาณ หนึ่งแสนสี่พัน กว่าต่อเดือน
คือต้องบอกว่า SKYY9 Centre เป็นตึกสูงพื้นที่เยอะนะฮะแล้วก็จะมีบางพื้นที่เขาให้เช่าเป็นออฟฟิศแบบ duplex นะหมายความว่าออฟฟิศหนึ่งออฟฟิศคุณมีสองชั้นอยู่ในห้องห้องเดียว
ใช่ ค่ะ
ทีนี้ถ้าสมมุติว่ามันเริ่มต้นแสนหนึ่งเนี่ยบางคนเขาก็อาจจะไม่ได้ใช้พื้นที่ถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ตารางเมตรไงอันนี้ก็ต้องตั้งข้อสังเกตไว้
ค่ะ
ส่วนไปดูในย่านเดียวกันอย่างอาคาร G Tower กันหน่อย
ใช่ เก้าร้อยห้าสิบ บาทต่อตารางเมตรต่อเดือน หรือว่า The Nine Tower A แปดร้อยห้าสิบ บาทต่อตารางเมตรต่อเดือน
อันนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมนะว่าค่าเช่าย่านนี้ถือว่าราคาใช้ได้
ก็ไม่ได้ถูกอ่ะก็สูสีฟัดเหวี่ยงกันได้ราคามาตรฐานทีนี้เนี่ยมันก็ต้องมาดูต่อไปว่าแล้วผู้ที่ตัดสินใจจะไปเช่าต้องยอมรับว่าผู้ที่กระโดดลงมาเล่นในธุรกิจ
เออ เออ
อาคารสำนักงานให้เช่าเนี่ย
อืม
รายใหม่ๆเยอะนะพื้นที่น่าสนใจจูงใจเยอะเหมือนกัน
นี่ไง ตามภาพที่ดูเลยเนี่ยเป็น double volume เห็นไหม นี่ SKYY9 Centre ไม่ธรรมดา
ตอนนี้มีสัญญาเช่าอยู่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
เออ
คำถามต่อมาคือทำยังไงให้ครบร้อย
ก็เมื่อกี้ทยอยเข้าอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไงที่เขาบอก
เอ้ยก็เข้าไปแล้ว ยี่สิบห้า ทยอยเข้าอีก
อ่า
ยี่สิบ
ก็เป็น สี่สิบห้า
ก็ สี่สิบห้า ตามสัญญาเช่าไง
อ๋อ ยังไม่มีอีกที่เหลือเหรออ๋อ
ถูก อ่า
เอ้า ตายแล้วอย่างนี้ โอเค
ค่ะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็ต้องทำการตลาดโปรโมตต่อ
ชี้แจงมาแล้วเราก็กางให้ดูก็แล้วกันค่ะถ้าจะว่าด้วยเรื่องของความคุ้มค่าหรือไม่ที่ไปลงทุนในตึกนี้ที่เหลือคุณผู้ชมก็ลองดูกันตัดสินใจกันนะคะนี่คือหนึ่งภาคส่วนเราเคยเปิดพายชาร์ตให้ดูเป็นสัดส่วนเล็กๆของการนำเงินกองทุนไปลงทุนแต่ว่ามันก็เป็นเงินประชาชน
อืม ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นเนี่ยนอกจากการลงทุนที่ประชาชนจับตาเข้าไปที่กองทุนประกันสังคมแล้วการเข้าไปซื้อหุ้นต่างๆเนี่ยคนก็สนใจเหมือนกัน
คือปฏิเสธไม่ได้ว่ามีเงินสักประมาณ สองแสน กว่าล้านบาทของกองทุนประกันสังคมจากพอร์ต สอง ล้านล้านนะ
ค่ะ
เข้าไปซื้อหุ้นลงทุนอยู่ในตลาดหุ้นไทย
ใช่
และถือหุ้นอยู่เนี่ยเกือบร้อยตัวคุณผู้ชม หนึ่งในหุ้นที่ทางด้านของกองทุนประกันสังคมให้ความสนใจและเข้าไปซื้อจนมีอันดับก็จริงๆถามว่า top สิบไหมก็ไม่ใช่ top ยี่สิบ ก็ไม่ใช่ น่าจะอยู่อันดับที่สัก ยี่สิบสอง ของพอร์ต
ของ
เฉพาะหุ้นนะ
ของพอร์ตสปส
เฉพาะหุ้นนะ
ใช่
ของพอร์ตก็ บี ซี พี ครับ บี ซี พี หรือว่าบางจากคอร์ปอเรชั่นเนี่ยเป็นหนึ่งในบริษัทที่มีความมั่นคง เพราะว่าล่าสุดปีก่อนนู้นก็เพิ่งไปได้ควบรวมกิจการทำให้เขาสามารถกลั่นน้ำมันได้เป็นอันดับต้นๆของประเทศ แล้วก็มีปั๊มน้ำมันที่เพิ่มสูงขึ้น
อืม
ทีนี้มันก็เป็นหุ้นที่มีพื้นฐานที่ดีและมีความมั่นคง บางจากก็เข้าซื้ออ่ะขออภัยประกันสังคมก็เข้าซื้อไว้อยู่อันดับสัก ยี่สิบ กว่าของพอร์ตหุ้นทั้งหมดเฉพาะหุ้นไทยนะ
อันดับ ยี่สิบ กว่าของพอร์ตประกันสังคมค่ะแต่ว่าเป็นอันดับ ต้นๆ top three ของผู้ถือหุ้นบางจาก
คือขนาดเป็นอันดับที่ ยี่สิบ กว่าของพอร์ตหุ้นตัวเองนะ
อืม
แต่มูลค่านี้ถือเป็นอันดับหนึ่งในช่วงหนึ่งของหุ้น บี ซี พี เลย
ค่ะ
ไม่น่า คือคุณผู้ชมต้องพูดให้ฟังอย่างนี้ เพราะอะไร เพราะว่าจะบอกว่าเงินของประกันสังคมมันเยอะแค่ไหนอะ
ถูกต้อง
เออ
และไม่นานมานี้เกิด Big Lot กับหุ้น บี ซี พี
เออ
คนก็เลยสนใจว่า Big Lot นี้จากใคร ขายใครรับไป แต่เอาเป็นว่าแบบนี้คุณผู้ชมส่วนหนึ่งมันเป็นเงินเราที่อยู่ในกองทุนแล้วเข้าไปบริหารจัดการ
เดี๋ยว ใช่ค่อยๆไล่ก่อน ห้า กันยาตอนนั้นช่วงขึ้น เอ็กซ์ ดี นะรายงานออกมาว่าประกันสังคมถือเป็นอันดับหนึ่งเลยคือ สิบสี่จุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์รองลงมาคือกองทุนรวมวายุภักษ์หนึ่ง
ค่ะ
สิบสามจุดหกแปด อ่ะ หกเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
แล้วก็ไทย เอ็น วี ดี อาร์ นะครับ สิบเอ็ดจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้ไทย เอ็น วี ดี อาร์ เดี๋ยวก็ต้องเข้าไปดูว่าในไทย เอ็น วี ดี อาร์ นี่มีเปิดเผยชื่อมาเป็นต่างชาติเป็นอะไรยังไงเท่าไหร่
ใช่ใช่
ผ่านมาถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม หกเจ็ด มีการรายงานนะครับว่า มีการปรับเปลี่ยนผู้ถือหุ้น
ค่ะ
กองทุนวายุภักษ์หนึ่งขึ้นมาเป็น สิบเก้าจุดแปดห้า ประกันสังคมเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่สัดส่วนเพิ่มขึ้นนะ
อืมแต่อยู่เป็นอันดับสอง
อ่าแล้วก็ Capital Asia
อืม
มาจากไหนไม่รู้แต่โผล่มาเป็นซื้อหุ้นไป
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ ซี เอ ไอ เป็นกองทุนจากสิงคโปร์นะครับที่มีการลงทุนอยู่ในตลาดหลายๆประเทศ ทีนี้ Capital Asia เข้ามาซื้อหุ้นถามว่า สิบเปอร์เซ็นต์ นี่มาจากไหนได้มาอย่างไร ถ้าซื้อ Big Lot ยังไงก็ต้องรายงานตลาดว่าเกิด Big Lot ขึ้นในสิ้นวันปิดตลาดซื้อขายตอนปิดตลาดซื้อขาย แต่ Capital Asia ไปกว้านซื้อบนกระดาน
ซื้อบนกระดานปกติ
ไม่มีปัญหาอะไรก็แล้วแต่เขาเป็นสิทธิ์ของเขาในการซื้อ แต่สุดท้ายก็ซื้อมาได้จนล่าสุด ห้า มีนาคมรายงานตลาดล่าสุดเมื่อวันที่ ห้า มีนาคมนะเรื่องของ Big Lot นะ
ค่ะ
ตลาดหลักทรัพย์รายงานครับว่ามีการซื้อขาย Big Lot ในหุ้น บี ซี พี จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบสาม เก้าแสนสองหมื่นสามพัน กับอีก แปดสิบห้า หุ้น มูลค่า สี่พันห้าร้อยสามสิบเอ็ด กว่าล้านบาท ในราคา สามสิบหกจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจุด สามสิบหกจุดห้าเจ็ด บาทต่อหุ้น หุ้นตรงนี้นะครับคิดเป็น เก้าเปอร์เซ็นต์
การซื้อขาย Big Lot นอกกระดานเนี่ยตกลงราคากันเองได้ ก็จะไม่ได้สวิงไปตามราคาเทรด
แล้ว แล้วเป็นการซื้อขายระหว่าง A และ B หนึ่ง และ สอง ไม่ได้มีการซื้อจากคนอื่น
ซึ่งน่าสนใจด้วยว่าการซื้อขาย Big Lot ณขณะนั้นเนี่ยราคาหุ้นบางจากอยู่ที่เท่าไหร่
คือถ้าเทียบกับที่ ซี เอ ไอ เข้ามาซื้อเนี่ยมันไม่ห่างกันมาก และทีนี้คำถามคือใครที่จะถือหุ้นเกิน เก้าเปอร์เซ็นต์ ของ บี ซี พี อยู่บ้าง ก็เมื่อกี้ก็เปิดให้ดูแล้ว มีกองทุนรวมวายุภักษ์หนึ่ง
อืม
มี ซี เอ ไอ กองทุนจากสิงคโปร์ และกองทุนประกันสังคม ก็คนที่จะขาย เก้าเปอร์เซ็นต์ ได้ก็มีแค่ สาม เจ้านี้เท่านั้น
ซึ่งยังไม่รู้
ไม่รู้
หากันอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวไม่นานนี้ก็คงจะรู้
ต้องเป็นหนึ่งในสามนี้แหละ
ใครขาย Big Lot ออกมาและใครเป็นคนไปซื้อซึ่งนั่นก็หมายความว่าจะมีสัดส่วนในการโหวตนะคะไม่เหมือนไทย
ใช่
เอ็น วี ดี อาร์ ที่ไม่มีสัดส่วนในการออกเสียง
แล้วมันสลักสำคัญยังไงกับการถือหุ้นของกองทุนประกันสังคมกับ บี ซี พี อันนี้เอามาย้อนให้คุณผู้ชมได้ดูนะ ลองดูไทม์ไลน์เข้าซื้อขายออกของกองทุนประกันสังคมกับหุ้นบางจากคอร์ปอเรชั่น ดูฝั่งคุณนิชนันก่อนก็ได้
มีการเข้าซื้อขายออกกันอยู่ตลอดเวลาค่ะในฐานะที่เราเป็นส่วนหนึ่งที่เงินอยู่ในกองทุนก็มาดูรายละเอียดกันหน่อยนะ
ขอดูหน่อย
ห้า กรกฎาคม หกหก สปส.เข้าซื้อหุ้น บี ซี พี ซื้อเพิ่มมาอีก เก้าแสน กว่าหุ้นทำให้สัดส่วนการถือครองหุ้นขึ้นไปเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พอถัดมาอีกสองวันขายออก
สองวัน
ซื้อเพิ่มไปประมาณ เก้าแสน ขายออกประมาณ สองแสนห้าพันแปดร้อย กว่าหุ้น
อืม
สัดส่วนลดลงมาหน่อยนึงเหลือ สิบสี่จุดเก้าแปดหกสองเปอร์เซ็นต์
อีกสามวัน
สิบ กรกฎาคมเข้าไปซื้อเพิ่ม
อีกล้านสี่หุ้น
เป็นหลักล้านเลยนะคะสัดส่วนเพิ่มขึ้นมาเป็น
เออ
สิบห้าจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์
อีกสิบเอ็ดวัน
ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม หกหก ขายออกอีก
อ้าว
หนึ่งล้านกว่าหุ้น สัดส่วนก็ลดลงมาเหลือ สิบสี่จุดเก้าเจ็ดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์
ผ่านไปอีกเดือนหนึ่งไม่ถึงเดือนก็จากวันนั้นจนถึงวันนี้น่าจะสักประมาณสิบกว่าวันสองสิงหาคมปีหกหกเข้าซื้ออีก ห้าแสนสามหมื่น สัดส่วนขึ้นเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เก้าสิงหาคมหกหกผ่านมาอีกสัปดาห์หนึ่งก็ขายออกไปอีกสองล้านแปดเหลือ สิบสี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ สิบสี่มีนาคมหกเจ็ดอันนี้ทิ้งช่วงมาสักระยะหนึ่งน่าจะผ่านตอนช่วง เอ็กซ์ ดี ปีนั้นมา ก็มีนาคมหกเจ็ด สิบสี่ซื้ออีก สี่แสนเจ็ดหมื่น สิบแปดขายออกไปล้านห้า แล้วก็สองกรกฎาคมเข้าซื้ออีกล้านเก้า เออ เอาเงี้ยให้ดูว่าชักเข้าชักออกแบบเนี้ยมันมีนัยสำคัญอย่างไรนะครับทีนี้คำถามว่าแล้วผลประกอบการของบางจากคอร์ปอเรชั่น
ค่ะ
เป็นอย่างไรทำไมหุ้นตัวนี้ถึงน่าสนใจแล้วทุกๆคนถึงรู้สึกว่าการถือหุ้น บี ซี พี ถือว่าเป็นหุ้นที่มี valuation ดีนะพื้นฐานดีนะดูกำไรกันหน่อยนี่เอามาย้อนให้
ถ้าล่าสุดเลยอ่ะไปดู
นี่ ปีทางผมนะ
ใช่
ปีงบหกเจ็ดกำไร
กำไร
สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ล้าน
ค่ะ
ย้อนกลับไปปีหกหกนี่ หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าล้านเลยนะ
อืม
ปีหกห้านี่ หนึ่งหมื่นสองพัน ปีหกสี่นี่ เจ็ดพัน กว่าล้าน
ค่ะก็มีหก
ปรากฏว่าสี่ปีย้อนหลังล่าสุดเนี่ย บี ซี พี กำไรพอสมควรและในขณะเดียวกันให้ดูโครงการลงทุนต่างๆของ บี ซี พี ที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้นะว่ามันมีสลักสำคัญอย่างไรทำไมถึงมีคนอยากเข้าซื้อ บี ซี พี ครับเป้าหมายการขยายธุรกิจปีหกแปดต้องการจะมีการผลิตน้ำมันเพิ่มอีก แปดเปอร์เซ็นต์ ผลิตน้ำมันประมาณ สองแสนแปดหมื่น บาร์เรลต่อวัน จากเดิม สองแสนห้าหมื่นแปดพัน ขายรวมเนี่ยสัก หนึ่งพันสองร้อยสิบ ล้านลิตรจาก หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านลิตรนะกลั่นเพิ่มสักหกถ้าค่าการกลั่นขอเพิ่มสัก ห้าถึงหก ดอลลาร์ต่อบาร์เรลจากเดิม สี่ การผลิตน้ำมันและก๊าซเป็น ห้าหมื่น บาร์เรลต่อวันจากเดิม สามหมื่นหกพัน แล้วก็ขยายอีกร้อยสาขาเรื่องของสถานีบริการน้ำมันจากเดิม สองพันหนึ่งร้อย เป็น สองพันสองร้อยหกสิบสาม แล้วก็มีการตั้งงบลงทุนอีกประมาณ ห้าหมื่น ล้าน ลงทุนในอะไรบ้างครับ บี ซี พี ธุรกิจพลังงานสะอาด สองหมื่น ล้านธุรกิจทรัพยากรธรรมชาติ สองหมื่น ล้านเน้นไปที่การเข้าควบรวมกิจการ ธุรกิจโรงกลั่นและการค้าน้ำมัน สี่พันห้าร้อย ล้านธุรกิจการตลาด สี่ สองพันเก้าร้อย ล้านธุรกิจใหม่อีก หนึ่งพันหกร้อย ล้านและธุรกิจชีวภาพอีก หนึ่งพัน ล้าน จะเห็นได้ว่า ห้าหมื่น ล้านนี้จะถูกสเปนออกมาจาก บี ซี พี และนี่คือสาเหตุสำคัญ นอกจากนี้ยังมีการโรงไฟฟ้าพลังงานลมในประเทศเวียดนามกำลังการผลิตอีก เก้าสิบเก้า เมกะวัตต์ มีลงทุนในเหมืองแร่โพแทสที่โคราชสัดส่วนการลงทุน หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
มีการก่อสร้างงานโรงงานผลิตน้ำมันเชื้อเพลิงซาฟอีก แปดพันห้าร้อย ล้านบาทตรงนี้ใกล้เสร็จแล้วอาจจะไปแก้อะไรไม่ได้แต่ที่น่าสนใจคือ
อืม
เนี่ยพลังงานลมที่เวียดนามและโพแทสที่นครราชสีมาที่เข้าไปร่วมลงทุน
อืม อ่ะอันนี้ก็ให้ได้เห็นนะคะแผนการลงทุนของบางจากเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่กองทุนประกันสังคมนำเงินของผู้ประกันตนเข้าไปลงทุนซื้อหุ้นที่โครงสร้างพื้นฐานดีอันเนี้ยไม่มีใครว่าอะไรไม่ได้มีปัญหาไม่ไม่เหมือนซื้อตึกคำถามเยอะแต่สำหรับเรื่องของหุ้นเนี่ยที่จับตาดูกันต่อจากนี้ก็คือด้วยความที่ว่าสปส.ถือหุ้นเป็นอันดับสามของบางจากและเมื่อไม่นานมานี้เกิด
อืม ไม่ผิด เออ
Big Lot ค่ะหนึ่งร้อยยี่สิบกว่าล้านหุ้นก็เลยสงสัยอยากจะรู้ว่าใครกันนะที่เป็นคนขายหุ้น
อืม
Big Lot ขนาดนั้นออกไปออกไปให้ใครแต่ถ้าดิฉันในฐานะเป็นเจ้าของเงินในกองทุนประกันสังคมลงทุนในบางจากดิฉันก็โอเคนะ
อืม ก็ไม่ผิดก็ไม่ได้ว่าอะไรเอามาให้ดู
ก็ดูโครงสร้างพื้นฐานดีไม่มีอะไรแต่แต่ถ้าขายเพราะเขายังไม่รู้ใครขายนะสามอันดับนั้นนะแต่ถ้าขายก็สงสัยเหมือนกันว่าขายทำไม
อ่าอ่าอ่า ถ้า เออ ถ้าเป็น Big Lot ล็อตนั้นกลายเป็นประกันสังคมที่ขายก็ อืมก็ต้องตั้งคำถามแหละขายเพื่อ
อืม เพราะว่าที่คุณจิมมี่เอามาเปิดให้ดูอะซื้อๆขายๆอะ
เออ
ก็หลักประมาณล้านกว่าหุ้นปกติอ่ะทีนี้มาดูค่ะหนึ่งเรื่องที่ต้องบอกว่าบอร์ดประกันสังคม work งานแล้วก็ออกมาเป็นผลดีกับผู้ประกันตนการคำนวณเงินชราภาพแบบใหม่นะคะสูตรแค่อะไรเป็นชื่อย่อไปกันไปเลย
นี่นี่ Career Average Revenue Earnings นี่
เริ่มใช้มกราคมหกเก้าแต่ว่าจะขยับใช้ไปเป็นสัดส่วนสัดส่วนนะคะไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทันทีในปีหกเก้า พูดง่ายๆก็คือเอาค่าจ้างที่เราเคยส่งสมทบไปตลอดชีวิตการทำงานเลยค่ะ
ตั้งแต่เริ่มเลยนะ เรียนจบเลยนะ
ใช่ตั้งแต่เข้าทำงาน
เออ
ไม่ใช่แค่ ห้าปีสุดท้ายเหมือนสูตรเดิม
อืม
แล้วก็ค่าจ้างในอดีตบางทีเงินเฟ้อหรือค่าเงินมันแตกต่างกันปรับด้วยคำนึงถึงอัตราเงินเฟ้อ
อืม เดี๋ยวปรับฐานค่าจ้างให้ อืม
เน้นหลักส่งมากได้มากส่งน้อยได้น้อยคำนวณตามสัดส่วนจริงอ่ะทีนี้ไปดูนะคะ
คิดให้เลย เดี๋ยวคิดให้เลย
อืม
ว่าถ้าส่งเดือนละกี่บาท คุณจะได้เงินคืนเดือนละกี่บาท
ไหนเรามีตารางไหม อ่ะ
เอามาดูขั้นตอนกันก่อน
อ่ะ
ขั้นตอนวิธีการคำนวณแบบแคร์นะคำนวณเงินเดือนเฉลี่ยที่ส่งจริงตลอดอายุตลอดการทำงาน
ค่ะ อืม
ทั้งมาตรา สามสิบสาม หรือมาตรา สามสิบเก้า ก็ได้หมด แล้วก็ปรับค่าเงินเดือนในอดีตให้เป็นมูลค่าปัจจุบันเหมือนแบบเงินเดือนไม่ถึง
ค่ะ
หนึ่งหมื่นห้าพัน ปัจจุบันสตาร์ท หนึ่งหมื่นห้าพัน อะไรแบบนั้นนะ แล้วก็ข้อที่สามคือคำนวณเงินบำนาญพื้นฐานเอา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คูณฐานเงินเดือนเฉลี่ยที่ปรับแล้ว
ค่ะ
อ่ะ แล้วคำนวณเงินบำนาญเพิ่มเติมคือจำนวนปีที่ส่งเกิน
ต่อมา
สิบห้า ปี คือ สิบห้า ปีแรกเนี่ยคือเป็นพื้นฐานที่คุณต้องส่ง
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คูณฐานเงินเดือนเฉลี่ยแต่ถ้าเกินกว่านั้นก็คูณไปอีก
อ่า
หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คูณฐานเงินเดือนเฉลี่ยที่มีการปรับกันมาแล้วนะคะแล้วก็เงินบำนาญรวมตรงนี้เนี่ยก็คือจะเกิดจากเงินบำนาญพื้นฐานตรงนี้
เพิ่มไปอีก ข้อสามบวกข้อสี่
ถูกต้องนะคะก็ได้เพิ่มไปเพราะฉะนั้นสูตรใหม่ได้มากกว่าเดิมเป็นธรรมกว่าเดิมนี่คือสิ่งที่ออกมา
อืม นี่นะครับ
อ่ะอันนี้ยกตัวอย่างให้ได้ดูกัน
นี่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 เอาสูตรเดิมก่อน สูตรเดิมไหมเงินบำนาญพื้นฐาน
ใช่
สมมุติว่าปี
สูตรเดิมรวมกันแล้วปุ๊บแต่ละส่วน หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบแต่พอสูตรใหม่ปุ๊บเป็น
อืม
สี่พันสองร้อย อ่ะให้เห็นง่ายๆแบบนี้เลย
คือ คือมันยังไงยกตัวอย่างเช่นว่าสมมติ ห้า ปีสุดท้ายคุณเงินเดือนแค่ สี่พันแปดร้อย เฉลี่ย
เพราะอะไรเช่นคุณมาอยู่ในอัน สี่พันแปดร้อย นี่คือเกณฑ์ที่คุณมาอยู่เป็นมสามสิบเก้ประกันตนเองมันจะอยู่แค่นี้ค่ะมันไม่เป็นธรรมไง
อืม อืม
เพราะเขาส่งมาตั้ง สิบห้า ปี
อืม
อ่ะ นี่คือสูตรใหม่นะคะ
อ่า อ่า กรณีผู้ส่งสมทบมสามสาม สิบห้า ปี แล้วเปลี่ยนเป็นมสามเก้านะ อันนี้ถูกไหม
อืม
อืม ทีนี้ถ้าส่งต่ออีกหนึ่งปี สูตรเดิมก็จะได้อยู่ สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบหก บาท สูตรใหม่นี่เป็น สามพันแปดสิบแปด บาทนะ ได้เพิ่มขึ้น สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
ส่งต่ออีก สาม ปีก็ได้เงินบำนาญเป็น สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ค่ะสำหรับสูตรเก่า สูตรใหม่เป็น สามพันสองร้อยห้าสิบเก้า ถ้าส่งต่อไปอีก ห้า ปี สูตรเดิมได้แค่ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ กลายเป็นส่งนานได้น้อยเห็นไหมอันนี้คือสูตรเดิมมันไม่เป็นธรรม
อืม
สูตรใหม่เนี่ยได้เยอะสิ สามพันสี่ร้อยสิบเจ็ด
อืม
บาท ตามวิธีคำนวณที่เราฉายให้คุณผู้ชมได้เห็นไป
อ่ะ ถือว่าบวกมา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือคิดในช่วงสุดท้ายของปีที่รายได้เราเปลี่ยนเป็นมสามเก้านะ ทีนี้การนับเงินเวลาส่งเงินสมทบเนี่ยสูตรเดิมเนี่ยนับเป็นปี เช่น สิบห้า ปี สิบเอ็ด เดือนก็จะนับแค่ สิบห้า ปี แต่สูตรใหม่ขอนับเศษเดือนด้วย ยี่สิบห้า ปี หก เดือนก็จะได้อัตราบำนาญก็ สามสิบห้าจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่แค่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอาง่ายๆว่าเมื่อคำนวณทั้งแบบบำนาญแบบปกติพื้นฐานกับบวกที่เวลาเกิน
ค่ะ
สิบห้า ปีมาแล้วเนี่ยนะครับ
เอาละนะคะ
อ่า
สามารถดูรายละเอียดทั้งหมดนี้ได้นะคะ ในเว็บไซต์ของฐานเศรษฐกิจ และก็ในทุกช่องทางของฐานดิจิทัลด้วยนะคะ
เออ ครับ
ถ้าชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางของฐานเศรษฐกิจด้วยนะคะ